สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวผมเอารุ่นนี้มาให้ดูนะครับ วันนี้คือรุ่น ตามกล่องเลยนะครับ รวยเมตตามหาบารมีนะครับ เป็นเหรียญไข่นะ วันนี้เอามาให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้กัน แต่มันมีเหรียญที่ผมเปิดไว้แล้วนะครับนะ มีทั้งหมดสามเหรียญ ก็จะเป็นนี่นะครับที่เปิดได้ก่อนอันดับแรกเลย เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาจีวร นะครับ สวยงามมากนะ นี่เลข code number หกสองเก้านะครับอ่ะมาต่อกันนี่นะครับ เนื้อ สามเค สวยสุดๆนะครับเลข code number สี่สิบสอง เลขสองหลักนะครับ มาอีกเหรียญหนึ่งที่ผมเปิดหน้านี่เนื้ออัลปาก้านะครับ ลงยาเหลือง นะลงยาจีวรด้วยด้านหลังนี่นะครับ พิเศษก็คือตรงนี้เลยเห็นไหมโอ้โหนะครับ เป็นหน้ากากไก่ด้วยนะครับ สวยงามมากๆ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะ ผมจะเปิดลุ้นให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้โหนะครับ นี่เฮ้ยเป็นเนื้ออะไร โอ้โหนึกว่าเนื้อทองคำนะครับ นี่คือโอ้โหด้านหลังลงยาไก่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นเหรียญพิเศษนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูรายการก่อนนะครับ โอ้โหเป็นรายการ masterpiece นะครับจำนวนการสร้างล่ะครับผมหกร้อยหกสิบหกหนึ่งลังจะมีแค่สองเหรียญนะครับ สุดยอด นะ สวยจริงๆนะครับ สุดๆไปเลยนะครับ เหรียญนี้มาดูเลข code number กันสามสามเจ็ดนะครับ สวยงามมากนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกลุ้นหนึ่ง ผมเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่คือเลข code number หนึ่งนะครับ เหลือเหรียญสุดท้ายนะครับเขาบอกว่ามีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับ ผมเปิดหมดแล้ว เหลืออีกเหรียญเดียวนี่แหละที่ยังไม่เปิดมาต่อกันนะครับ กับ กล่องนี้ อ่า เหรียญที่ผมเปิดแล้วนะครับ ดูคลิปย้อนหลังได้นะ นี่นะครับ ผมขออนุญาตเลยนะครับลุ้นเนื้อทองคำไป ขอให้ได้เนื้อทองคำนะครับ โอ้โหเว้ยนะครับ เออเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะ ลงยาฟ้านะครับ ลงยาฟ้าลงยาจีวรด้วยอ่าซูมให้ดูชัดๆนะครับ เพื่อความสวยงาม นะ โอ้โหจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดูด้านหลังนะ รายการที่ แปดจุดหนึ่งสามนะครับ เนื้ออัลปาก้า นะ ดูเลข code number ครับ เลข code number เก้าสิบสามนะครับ อืม เก้าสิบสาม สวยงามมากๆนะครับ กับเหรียญรุ่นนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเหรียญชื่อรุ่นว่า รวยเมตตามหาบารมี นะครับ สวยงามรุ่นอย่างนี้นะครับ สร้างแค่สามร้อยสามสิบสามลังนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ